สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นเปลี่ยนตามโปร EP 21 นะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการตบหรือว่าความดุดันเรื่องของการตบเนี่ย คนนี้เราก็จะไม่คิดถึงไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับ คือหนึ่งในคู่ผสมนะก็คือ Praveen Jordan นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าตบหนักตบแรงตบเร็ว มีแต่ความแรงเลยนะครับ แรงแบบแรง speed ดี น้ำหนักดีอะไรเงี้ยหมดเลย แม้แต่แบ็คแฮนด์เคาะดาดตรงเขายังแรงเลยนะครับ คือเก่งมากๆในเรื่องของการออกแรงนะสำหรับ Praveen Jordan นะ เดี๋ยวเราไปดูไม้ที่เขาใช้กัน อันเนี้ยดูแบบเพลินๆเลยนะว่าไม้ไหนบุกได้ยังไงบ้างเนาะ เพราะว่าบอกเลยว่าไม้ Praveen Jordan เนี่ยจะไม่ใช่แนวๆว่าจะอยู่ระหว่างโกวีเชมไหมหรือว่าอยู่ระหว่างฟู่ไหเฟิงไหมหรือว่าอะไรเงี้ย คือมีแทบทุก range อะสำหรับ Praveen Jordan อะตั้งแต่ไม้บุกธรรมชาติยันไม้ speed อะไรเงี้ยมีหมดนะครับ Praveen Jordan เพราะงั้นอะดูเพลินๆเลยเนาะไม่ต้องแบบตาม progression ว่าไม้นี้ไปเป็นไม้นี้เปลี่ยนอะไรบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบสัมพันธ์กันอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะว่าไม้โดยรวมที่เขาใช้ range มันกว้างมากครับเอาเป็นว่าดูว่าไม้ไหนตบได้แรงมากแล้วกันซึ่งแต่ละไม้ความแรงมันมีเหตุผลของมันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมอธิบายเหตุผลให้ฟังนะในเรื่องของความแรงของแต่ละไม้เนาะถ้าใครฟังมาหลายๆ EP ก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วแหละไปมาเริ่มกันเลยไม้แรกนะครับอันเนี้ยไม่รู้นะคือหารูปได้หรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ไม่รู้ว่าคือรุ่นอะไรนะครับน่าจะเป็นยี่ห้อ Specs อะไรสักอย่างจำไม่ได้ของอินโดนีเซียนะตอนนู้นละไม้แบบเก่าๆเลยนะแต่ไม่รู้รุ่นอะไรเหมือนกันนะครับแต่ที่รู้รุ่นเนี่ยคือรุ่นต่อไปนะก็คือ Yonex Z Force 2นะครับไม้เนี่ยไม่ต้องหาถึงเหตุผลความแรงเลยนะ <laughs> คือมันแรงด้วยทุกอย่างของมันเนาะไม่ว่าจะเป็นก้านแข็งสปริงดี หัวหนัก Compact Frame การ weight balance แบบ Tri-Voltage System สวิงได้ไวทั้งเป็น Compact Frame อยู่แล้ว แล้วก็เป็นมี frame aero 3 จุดอีก มีการเสริมในส่วนของตัว N ในบางจุดที่ทำให้ตัว N มันมีการสปริงดีขึ้นไปอีก น้ำหนักหัวเยอะอะไรเงี้ยครบเครื่องนะครับในเรื่องของการบุกอะครบเครื่องมากๆ มีทุกอย่างจะบุกสั้นเคาะสั้นๆ บุกยาวๆแบบ big swing หรือว่าอะไรเงี้ยมีหมดนะครับ speed ต้น speed ปลายมีหมดไม้เนี่ยเหตุผลก็คือที่พูดไปเมื่อกี้เนาะองค์ประกอบทุกอย่างมันสามารถตบให้แรงได้หมด ต่อมาก็เป็น Z Speed นะครับซึ่ง 2 ไม้เนี่ยคืออยู่แทบคนละทางเลยนะตัว Z Force เนี่ยคือหนักตัว Z Speed เนี่ยคือออกเบาแต่ก็ยังพอมีน้ำหนักอยู่บ้างนะแต่ผมว่ามันสบายๆกว่า Z Force เยอะแต่มันใช้เรื่องของทักษะเรื่องการออกแรงผมว่าเยอะกว่า Z Force นะครับ Z Force คือมันตีแบบตีทิ้งตีขว้างอะไรเงี้ยมันก็ยังแรงได้สำหรับ Z Speed มันไม่อย่างนั้นนะครับมันต้องใช้จังหวะในการออกแรงที่ค่อนข้างไวเนาะแล้วก็ Z Speed เนี่ยเป็นไม้ที่เคยเป็นไม้สถิติโลกนะครับตอนนั้น Praveen Jordan ก็คงอยากจะตบได้ไวแบบสถิติโลกเลยก็เอามาใช้นะก็เป็นตัวสีส้มเลยนะที่เขาเอามาใช้ก็ใช้อยู่สักพักหนึ่งนะครับก็เปลี่ยนไปใช้ไม้บุกธรรมชาติเหมือนเดิมก็คือตัว Vortex 80 E June นะซึ่ง 80 E June ต่างกับตัวอื่นยังไงหรือว่า 80 ยังไง Z Force ยังไงเทียบกับ Z Force ดีกว่าเพราะว่าหลายๆคนน่าจะรู้จัก Z Force มากกว่าตัว 80 E June เนี่ยจะเป็นไม้ที่ ค่อนข้างคล่องตัวกว่า Z Force นะครับแล้วก็หลักๆคือเป็นหน้าไม้กว้างเน้นในเรื่องของ sweet spot เข้า sweet spot ง่ายแล้วก็ออกแรงได้ง่ายอะไรเงี้ยส่วนอยากตีแรงๆอ่ะไปเพิ่มความตึงเอ็นเอาอย่างเช่นคนที่ใช้แล้วเด่นๆก็อย่างเช่นแยนโอยอร์เกนเซนนะครับสมัยนั้นก็ตบได้แรงเนาะเพราะว่าเอ็นเนี่ยน่าจะค่อนข้างตึงจากที่ฟังตอนตีนะ Praveen Jordan ก็ตึงเหมือนกันนะครับออกแรงได้ง่ายอะไรเงี้ยทิ้งน้ำหนักหัวได้ดีมี sweet spot กว้างแล้วก็ Impact อะไรต่างๆของเฟรมทำได้ดีตัวก้านสปริงตัวได้ดีนะครับแม้จะเป็นไม้หน้ากว้างแล้วแต่นะ Impact ของหน้าไม้ก็ยังทำได้ค่อนข้างดีนะครับและต่อมาเนี่ยก็เหมือนเขาไม่ค่อยพอใจไงก็ไม่รู้นะก็กลับมาใช้เป็น Vortex 80 ธรรมดาเนาะซึ่งผมบอกเลยว่าตัว 80 ธรรมดาในเรื่องของการสปริงตัวอะไรต่างๆอาจจะด้อยกว่า 80 e จูนหน่อยเพราะว่า 80 e จูนเนี่ยมันเป็นเน้นพวก Nanomatic อะไรงั้นเยอะแล้วเนาะในเรื่องของความสปริงตัวความเบาในการสวิงหรือว่าในเรื่องการออกแรงต่างๆมันก็สบายกว่าอยู่แล้วแหละแต่พอมาเป็น 80 ธรรมดาเนี่ยผมว่าในเรื่องของ Impact หน้าไม้ดีกว่าเยอะแล้วก็น้ำหนักหัวมีนะครับแล้วก็ก้านแข็งด้วยนะผมเรียกว่าถ้าจะมองว่าเป็นไม้บุกธรรมชาติคลาสสิกเลยมันไม่ได้ใส่ option อะไรเสริมเข้าไปตัว 80 เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เป็นที่สุดแหละของในตระกูล Vortex นะส่วนตัว Z Force เนี่ยมันตัวแรกอะ Z Force 1ผมว่ายังคลาสสิกอยู่แต่พอมาเป็น Z Force 2 แล้วผมรู้สึกว่ามัน modern เยอะนะครับมันใส่ option อะไรต่างๆเข้าไปแบบจัดเต็มมากเลยนะมันก็เลยยังเป็นไม้บุกที่บุกได้ดีมากๆจนมาถึงปัจจุบันนี้อยู่เลยสำหรับตัว Z Force 2 นะครับต่อมาก็เป็นตัว Nanoray 900 นะซึ่งก็เป็นไม้ที่ห่างกันอีกแล้วนะครับห่างเลยจาก Z Force 2 มา Nanoray 900 เนี่ยคือเลย Z Speed ปีกนะครับแต่เหมือนเขาแบบช่ำชองในเรื่องการออกแรงเนาะไม่ว่าจะเป็นไม้บุกธรรมชาติที่ทิ้งหัวหรือว่าอะไรอย่างนั้นก็ใช้ได้ใช้เน้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่อะไรเงี้ยก็ใช้ได้หรือว่าจะเน้น swing speed การใช้ข้อมืออะไรเงี้ยก็ทำได้ในไม้ที่หัวเบาแล้วก็ก้านแข็งอะไรเงี้ยเขาก็ยังทำได้ครับผมว่าเขาค่อนข้างแบบช่ำชองในเรื่องของการออกแรงอย่างเต็มที่แล้วแหละ Nanoray 900 นะครับก็ตบแรงได้ด้วยหลายส่วนเนาะส่วนที่ช่วยมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของตัวเฟรมที่เป็นตัว flex frame ด้วยแล้วก็ตัวก้านเนี่ยที่เด่นในเรื่องการสปริงดีนะครับเพราะว่ามันมีวัสดุที่เสริมเข้าไปคือตัว X Fluorine นะตัวเนี้ยเด่นในเรื่องการสปริงอยู่แล้วเราก็จะเห็นตามไม้ VS ส่วนใหญ่นะในทุกวันนี้ยังเห็น VS ใช้อยู่นะครับพวก X Fluorine อะไรเงี้ยมันทำให้ตัวไม้เนี่ยมีน้ำหนักเบาขึ้นมากๆแล้วก็การสปริงแรงต่างค่อนข้างดีแล้วก็ส่วนที่เสริมมาด้วยเนี่ยแม้ตัวเฟรมจะบางหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะทำให้ Impact ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างมีความแข็งอยู่เนาะตัวที่เสริม X Fluorine เข้าไปอะไรเงี้ยหรือว่า C60 Fluorine อย่างเงี้ยคือตัวเดียวกันนะครับแบบเดียวกันนั่นแหละมันก็แรงได้เนาะทั้งในเรื่องของ speed ต้น speed ปลายเลยนะถ้าออกแรงจังหวะข้อมือดีๆสำหรับไม้นี้เนาะซึ่งอาซานก็ใช้นะครับใครบอกว่า Nanoray 900 ตบไม่แรงเนี่ยต้องให้ไปถามอาซานกับ Praveen Jordan นะครับว่ามันตบแรงไหมเนาะหรือไม่ก็ไปถามชิดะก็ได้ชิดะก็ใช้นะครับก็ตบแรงอยู่เหมือนกันเนาะก็จอแดนเนี่ยก็ใช้2สีเลยทั้งสีเก่าแล้วก็สีใหม่นะครับสีฟ้าต่อมาก็ย้ายมาลีหนิงนะลีหนิงเนี่ยก็ ไม้ฮิตเหมือนกันนะครับ N90 ภาค 4 นะซึ่งอาซานก็ใช้ไปแล้วแหละมันก็เป็นไม้ที่ออกกลางๆมาร้านแล้วก็มีน้ำหนักหัวนิดหน่อยผมว่าในเรื่องของการออกแรงก็ถือว่าเป็นไม้บุกอยู่ครับในซีรีส์ N90 เนี่ยเป็นไม้บุกอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น 1 2 3 อะไรก็แล้วแต่นะไม้เนี่ยมันออกออราวมากกว่าแต่ผมว่ามันยังบุกได้ดีด้วยความที่มันเป็นเฟรม TD Break Free นะครับในเรื่องของการสวิงอะไรต่างมันก็ใช้ในการสวิงไว้ได้หรือแม้แต่จะใช้ในเรื่องของการสวิงที่ทิ้งน้ำหนักจากกล้ามเนื้อมัดใหญ่อะไรเงี้ยเยอะๆการสวิงนี่แบบเน้น big swing หรือว่าอะไรเงี้ยไม่ได้เน้นจังหวะตอนปะทะลูกอะไรอย่างเดียวขนาดนั้นนะมันก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับสำหรับตัว N90 ภาค 4 นะมันดีทุกอย่างเฟรมมันดีอันดับแรกนะ Impact ก็ดี Swing Speed ก็ดีตัวก้านอะไรต่างๆก็สปริงส่งลูกได้ดีแล้วก็ด้วยความที่เป็นไม้กึ่งไม้หน้ากว้างเลยเนาะแล้วก็ sweet spot ได้ดีออกแรงได้ง่ายนะครับนั่นก็คือ N90 ภาค 4 นะต่อมาเป็นไม้ที่เรียกว่าโคตร hardcore ไม้หนึ่งเลยนะที่เท่าที่ผมเคยตีมาอาจจะเป็นไม้ลีนิงที่บุกได้แรงมากๆในยุคหลังๆนี่ก็ได้นะครับก็คือตัว Li Ning Turbo Charging 75 EX นะซึ่งบอกเลยว่าทั้งแข็งทั้งหนักนะครับถ้าเราคิดว่าตัว N9 ภาค 2 สีชมพูตียากแล้วตัวนี้ตียากขึ้นอีกครับแล้วก็พลังอะไรต่างๆคือมันเยอะมากนะตัวเนี้ยถ้าเป็นส่วนตัวผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมตีได้ไม่นานนะครับไม้เนี่ยตีได้ไม่นานจริงคือเหนื่อยมากเนาะทั้งมีน้ำหนักทั้งก้านแข็งต้องออกแรงเยอะพอออกแรงเยอะก็ดึงแขนเราอีกพอ setting เอ็นตึงๆก็โอ้โห Impact เยอะแรงปะทะเยอะไปอีกนะครับแต่โดยรวมไม้มันยัง flow ดีอยู่นะเพราะว่าตัวเฟรมมันยังเป็น Turbo Charging Frame นะครับคือถ้าเหวี่ยงไปได้ก็ดีถ้ามีแรงเหวี่ยงก็ดีนะครับถ้าไม่มีแรงเหวี่ยงก็เหนื่อยนะครับซึ่งผมเหนื่อยนะครับสำหรับไม้นี้นะต่อมาเนี่ยก็เป็นของ Victor เนาะย้ายมา Victor ก็ใช้เป็นตัว TKF Enhance นะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเวอร์ชันไหนแต่คาดว่าน่าจะเป็นเวอร์ชัน 3U นะครับก็ถ้าเป็น 3U กับ 4U เนี่ยตัว Enhance นะตัว 3U มันเป็น character ไม้บุกมากกว่านะไม้บุกแบบทิ้งน้ำหนักหัวงานงอง่ายอะไรอย่างนั้นเลยนะแต่ตัว character โดยรวมของ TKF Enhance เนี่ยมันก็ยังมีความคล่องตัวอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับมันก็ยังเล่นเกมคู่อะไรต่างๆได้ดีเนาะต่อให้เป็น 4U ก็แล้วแต่นะผมว่าในเรื่องของ Impact อะไรต่างๆมันก็ยังดีอยู่การทิ้งน้ำหนักหรือว่าการส่งแรงอะไรมันก็โอเคอยู่นะครับแต่ผมว่า 3U มันดีกว่า 4U มากๆในเรื่องของการตบนะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก 30-40% เลยนะในเรื่องของความแรงที่มันต่างกันระหว่าง Enhance 3U กับ 4U เนี่ยแล้วก็ต่อมาเป็นไม้สุดท้ายนะครับไม้นี้ไม่เคยตีนะครับก็คือตัวล่าสุดของจอแดนเนาะที่ย้ายไปตัว MacBolt นะครับก็คือ MacBolt Galantua LTD ลายมังกรนั่นเองนะครับตามสเปคแล้วก็น่าจะเป็นไม้บุกเนาะแต่ผมยังไม่ได้ตีเท่าไหร่ก็ไม่พูดถึงเยอะแล้วกันนั่นแหละก็คือเปลี่ยนตามโปรโดยรวมของ Praveen Jordan นะครับคือมีไม้ทุก range อ่ะเอาแบบไม้ range สบายๆหรือว่า range แบบ hardcore อย่างตัว Z Force 2 หรือว่าตัว 75EX อะไรเงี้ยมีหมดนะครับถ้าให้เลือกใน range นี้นะผมคิดว่าไม้ที่ออกแรงสบายๆแล้วตีแบบสบายๆที่สุดอะคือ 80 e June นะอันนี้คือสบายๆที่สุดของจอแดนและ 900 ผมว่ายังต้องพึ่งจังหวะหรือว่าต้องใช้ข้อมือในการออกแรงอยู่บ้างนะครับถ้าเป็นคนทั่วไปเราตีนะผมว่า 80 e June สบายๆสุดแล้วใน list เนี่ยก็ประมาณนี้นะสำหรับเปลี่ยนตามโปร EP 21 Praveen Jordan นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ